จังหวัดน่าได้ขับเคลื่อนการน้อมนําแนวพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสู่ปฏิบัติการปฏิบัติการปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารโดยได้จัดทําโครงการคนน้านร่วมใจปลูกพืชปลูกผักปลูกรักสิ่งแวดล้อมและได้จัดกิจกรรมกิจขอ ปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารณนะบ้านพักนายวิบูลแววบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดน่านเมื่อวันที่21พฤศจิกาย,ยน2565และขยายผลสู่บ้านพักนายอำเภอบ้านพักหัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่อำเภออาทิบ้านพักพัฒนาการอำเภอนอกจากนั้นยังส่งเสริมให้เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนกำนันผู้ใหญ่บ้านกลุ่มองค์กรเครือข่าย แปลงพื้นที่ต้นแบบโคกหนองนาโมเดลครัวเรือนเป้าหมายตามไทยคิวเอ็มปลูกผักสวนครัวไม่น้อยกว่า10ชนิดนอกจากนั้นยังขยายผลให้ทุกพื้นที่ในจังหวัดน่านสร้างคลังอาหารในชุมชนตามโครงการทางนี้มีผลผู้คนรักกันเพื่อสร้างจิตสำนึกให้ประชาชนได้ตระหนักในการอนุรักษ์และพื้นฟูบำรุงรักษาพันธุ์พืชและทรัพยากรธรรมชาติเพิ่มพื้นที่สีเขียวในเขตพื้นที่ตำบลและชุมชน โดยการบูรณาการจักทุกภาคส่วนทีมนักพัฒนาสามประสานปลูกต้นไม้สองข้างทางพื้นที่สาธารณในหมู่บ้านชุมชนโดยการปลูกต้นไม้พระราชทานชนิดต่างๆการปลูกไม้ผลไม้ใช้สอยเช่นมะขามมะพร้าวว่านุนตลอดจนผักสวนครัวและพืชสมุนไพรเมื่อมีผลผลิตสามารถเก็บบริโภคร่วมกันได้และยังเป็นการสร้างความรักความสามาัคคีในหมู่บ้าน แบ่งปันแจกจ่ายนำพืชผักสวนครัวจากจวนเพราะว่าราชการจังหวัดแบ่งบันให้กับส่วนราชการต่างๆและใช้ประกอบอาหารสำหรับกองร้อยอาสาสมัครรักษาดินแดนคน,น่านร่วมใจปลูกพืชปลูกผักปลูกรักสินแวดล้อม